เป็นอะไรที่ exclusive มากแล้วก็เป็นการชงจากพี่ก้องนะครับ ที่เราจะได้รับโอกาส น่ารักมากคุณเนวินอยู่ข้างหลังเรานะครับ คุณเนสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ ช่อง
ขี่ NMAX มาจาก
มอเตอร์สปอร์ต
ขี่คันนี้ครับมาจากกรุงเทพครับลุงเนครับลุงเนครับ
ครับ
ปีนี้มีอะไรที่พิเศษบ้างครับ
ปีนี้มันเราเป็นสนามแรกของ
ครับ
อ่า MotoGP
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นพิเศษก็คือเราจะได้เห็นว่า อ่าทีมเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยแข่งแต่ละทีมเนี่ย ได้มีการปรับเรื่องของรถ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่ มีอะไรใหม่ๆ รวมไปจนถึงนักแข่งของแต่ละทีม ก็จะมีการเปลี่ยนตัวมันก็เหมือนฟุตบอลน่ะ
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
อ่าพอมันปิดฤดูกาลมันก็จะมีการแต่ว่าของ MotoGP เนี่ย
อ่า
มันมันยิ่งกว่าฟุตบอลเพราะฟุตบอลมันแค่เปลี่ยนผู้เล่น อันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งคนขับบ้างเขาเปลี่ยนทั้งรถด้วยอ่ามันก็เลยเป็นอะไรที่ อ่า น่าสนใจกว่าปีที่ผ่านๆมา เพราะอย่างปีที่ผ่านๆมาเนี่ย พอมันแข่งไปถึงเดือนตุลาแล้วมันเหลืออีกสามสี่สนาม มันเกือบจะรู้แล้วล่ะว่าทีมไหนชนะใครจะเป็นแชมป์โลก
อะไรประมาณนั้น อ่า เพราะ ก็ยังเคยมีฉลองแชมป์ที่ประเทศไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อ่าแต่ว่าพอมาที่นี่
อ่า
สนามแรกมันไม่รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นความสนใจของคนทั้งโลกเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่นี่
ครับ ลุงเนครับ ปีนี้บกตู่ต้องบอกว่าบัตรสื่อขอยากมากเพราะว่าแบบ
ครับ
โดยที่พี่อิ๋วพีอาร์บอกว่าเนี่ยสื่อมาจากต่างประเทศเยอะมาก
ครับ
จนแบบว่าทำให้แบบโควต้าบอกอ้าวไม่เป็นไร ยังไงก็เราก็มีทีมงานมีเดียของเราลงไปถ่ายทำอย่างเงี้ยก็
ครับครับ โอเคครับ
โอ้แต่ก็ต้องต้องขอบคุณจริงๆนะที่ลุงเนที่ทำให้แบบ ประเทศไทยอ่ะมีวันนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณจริงๆเอานี้จริงๆจะฝากอะไรไหมฮะลุงเน
ยังครับสวัสดีครับ ครับไม่จะฝากว่าเห็นไหมปีนี้
อ่า
เราก็นำเสนอไทยอาร์ตทอย อ่าไม่ไทยอาร์ตทอย
อ่าเดี๋ยวไปถ่าย
เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยก็ทำอาร์ตทอยได้ไม่แพ้ใครในโลกนึกออกไหมครับอ่า
เฮ้ยอันนี้ขนลุก
อ่า
<laughs> ได้เรื่องได้เรื่องอยู่
นะครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ